นะครับเพราะว่าแม้แต่ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเราก็ไม่แน่นะฮะเราก็แค่ติดตั้งนักศึกษาในปัจจุบันเนี่ยให้พร้อมรับมือกับภัยพิบัติเองครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นข้อจำกัดที่เกินที่จะแก้ปัญหาได้เพราะว่าเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์มือถือไม่สามารถใช้ได้ในพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมคะพี่พยายามที่จะส่งทวิตเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะทวิตได้เหมือนกัน
ใช่ครับ วันนี้เราเจอปัญหาเรื่องของระบบการสื่อสารเนี่ยเป็นพิเศษ แต่เราก็ยังสื่อสารด้วยการใช้ Echolink หรือว่าใช้ VR ซึ่งวิทยุ เครื่องดำกับเครื่องแดงเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องมือในแง่ของการประสานงานในพื้นที่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอกับการที่จะ
ค่ะ
ติดต่อสื่อสารกลับไปที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะค่ะอันนี้คือสภาพการทำงานนะคะที่เฉพาะหน้าสำหรับพื้นที่ที่มันเกินความสามารถในการที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ในหลาย ๆ เรื่องค่ะอาจารย์นิวัฒน์คะอาจารย์นิวัฒน์อยู่ตรงนี้แล้วก็ตั้งศูนย์ช่วยเหลือที่มอ.หาดใหญ่เนี่ยค่ะ พบปัญหาอะไรที่วันนี้ช่วยได้เยอะนะคะเยอะมากทีเดียวอาหารก็เข้ามาเยอะการสนับสนุนเข้ามาทั้งวัตถุดิบทั้งอาหารแห้งก็เยอะมากแต่ยังพบปัญหาอะไรเป็นปัญหาสำคัญค่ะเราคุยกันเรื่องนี้เพื่อที่จะถอดบทเรียนสำหรับการรับมือภัยพิบัติในครั้งต่อๆไปค่ะอาจารย์
ครับปัญหาหนึ่งก็คือตั้งแต่ต้นเลยก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับในการกำหนดพื้นที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานสำคัญในส่วนของจังหวัดสงขลาเองนะครับว่า ในภาพรวมมีการประชุมแต่ว่าในระดับปฏิบัติการเนี่ยมัน กระบวนการไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อย่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราเนี่ยปกติจะได้รับมอบหมายในเรื่องของการรักษาพยาบาลเพราะมีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็น โรงพยาบาลหลักแล้วก็พร้อมที่จะรับคนไข้จากพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราทำหน้าที่เป็นศูนย์พักพิงเป็นศูนย์ผลิตอาหารนะครับเป็นศูนย์ในการสื่อสารแล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาตั้งจุดเป็นจุดประสานงานซึ่งที่จริงเนี่ยตอนนี้ถือได้ว่าเป็นจุดหลักของจังหวัดสงขลานะครับในการประสานงาน
ซึ่งการเข้ามาของหลาย ๆ หน่วยงานก็ช่วยทำให้งานของภารกิจของทางมอ.เองเนี่ยลดลงแล้วก็แบ่งงานกันทำอันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะดีใช่ไหมคะ
ครับดีครับเครือข่ายเป็นแต่ว่าเกิดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่ใช่เกิดขึ้นจากความตั้งใจแต่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางผู้รับผิดชอบในทุกฝ่ายนะครับควรจะได้ นำไปทบทวนแล้วก็ปรับระบบตรงนี้ให้ดีขึ้นในส่วนของนักศึกษาเองเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มามีประสบการณ์ตรงทำงานร่วมกับชุมชนทำงานร่วมกับทางภาคสื่อมวลชนนะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนผมว่าเป็นการสร้างจิตอาสาให้กับนักศึกษาซึ่งจะได้ช่วยดูแลสังคมต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วง 5 ทุ่มนะคะเราจะมีรายการพิเศษอีกอาจจะได้คุยกับน้องๆนักศึกษาของอาจารย์บ้างนะคะคุณผู้ชมคะจากการที่ได้คุยกันในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้นะคะได้เห็นประเด็นสำคัญหลายเรื่องด้วยกันค่ะที่สำคัญคือบทเรียนสำหรับการที่จะร่วมกันรับมือภัยพิบัติครั้งต่อๆไปโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะที่มีการประเมินกันว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนั้นทำให้ยากที่จะคาดคะเนค่ะว่าจะเกิดภัยพิบัติที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมแล้วก็มีองค์ความรู้แบบนี้คือเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็อีกสักครู่นะคะก็จะมีการระดมของมาจากกรุงเทพผ่านระบบการ เชื่อมที่ระบบที่เชื่อมกันเอาไว้อีกนะคะซึ่งเราจะยังอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวก็จะมีการรายงานให้ทราบต่อไปค่ะแต่ว่าช่วงนี้กลับไปคุยกับคุณณัฐฐาและผู้ร่วมรายการที่ทางกรุงเทพก่อนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณณัตยาคะ คุณหมอสุภพลคะได้เห็นตัวอย่างการทำงานที่แข็งขันมากเลยนะคะจากหลายๆภาคส่วนในภาคใต้ถ้าเทียบกับโคราชโมเดลที่ผ่านมาเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
มันคงมีความต่างกันแต่ว่ากระบวนการที่ฝรั่งเรียกว่า pattern เนี่ยจะเหมือนกัน เวลาเกิดวิกฤตมาปั๊บจะมีการออกมาช่วยสะท้อนให้เห็นว่าพลังของประชาชนพร้อมเสมอ แต่ที่น่าเสียใจหรือว่าเสียดายนะครับโทษนะฮะก็คือว่า สึนามิก็ดีหรือว่าที่โคราชหรือว่าที่ภาคใต้เนี่ย พอหลังจากน้ำลด ทุกอย่างกลับคืนภาวะปกตินะฮะ หายนะหลังน้ำท่วมซึ่งมีอยู่อีกมากเนี่ย พลังประชาชนจะเริ่มหายไปเหมือนไม่ทราบหายไปไหนแล้วพอวิกฤตก็มาใหม่ซึ่งผมเนี่ยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เราอยากเห็นพลังต่อเนื่อง แล้วก็สร้างชุมชนขึ้นมาเหมือนกับที่กำลังจะพยายามทำที่โคราช คือเราไปที่กระเบื้องใหญ่กับบ้านลานของพี่ไม้ซึ่งหนัก พี่ไม้นี่หนักนะครับและส่งตัวอยู่หลายวันเนี่ย เราคิดว่าชุมชนที่นั่นจะ สร้างตัวเองขึ้นมาแล้วยืนอยู่ได้ถ้ามีวิกฤตหรือว่าอุทกภัยปีหน้าหรือว่าครั้งต่อไปเนี่ยพวกเขาจะรู้จะเตรียมตัว แล้วก็ป้องกันลดความรุนแรงเพื่อที่จะพึ่ง รัฐให้น้อยลง จากนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเขาก็จะไปช่วยผู้อื่นต่อไปนี่คือแนวที่กำลังคิดอยู่ครับ
ค่ะคุณปรเมศนะคะเห็นถึงความจำเป็นขนาดไหนคะที่ภาคประชาชนในการทำงานร่วมกันเพื่อรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตควรจะรวมกันเฉพาะกิจแบบนี้หรือว่าควรจะรวมกันต่อไปเรื่อยๆ
ครั้งนี้ต้องเรียกว่าประสบภัยเพื่อมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นคราวหน้าก็สามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถไปช่วยผู้อื่นได้ เมื่อเขามีประสบภัย แต่จริงๆแล้วฐานคิดต้องอยู่ตรงนี้ครับ ต้องคิดว่าน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่ภัยพิบัติ วิธีคิดคือน้ำท่วมจริงๆแล้วมันคือภัยธรรมชาติ แต่ถ้าเรามีกระบวนการป้องกันที่ดี มีการบริหารจัดการที่ดี ถึงน้ำท่วมมาก็ไม่เกิดภัยพิบัติ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ต้องนึกถึงตอนที่นิวซีแลนด์มีแผ่นดินไหว แต่เนื่องจากเขาสร้างตึกเขาทราบว่าต้องสร้างให้แข็งแรง มีระบบป้องกันที่ดี แผ่นดินไหวก็ไม่ใช่ภัยพิบัติครับ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งเมื่อเกิดแล้วภัยพิบัติไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเตรียมตัวเพื่อจะได้ไม่ต้องไปทำงานตรงนั้น หลังจากนี้ต้องไม่ให้กระแสแผ่วอย่างที่คุณหมอว่าครับ ไปหาทางป้องกันตรงไหนมันจะระบายน้ำไม่ดี หรือไปทำระบบเตือนไประบบแก้อะไรคราวหน้าถึงน้ำจะมามันก็จะได้ไม่พิบัติ อันนี้เป็นวิธีคิดฮะถ้าเรามีฐานคิดตรงนี้แล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องมาตั้ง crisis camp กันต่อคราวหน้า
ค่ะ
ครับ
คุณวิทยเยนล่ะคะจากภาครัฐนะคะเห็นว่าโครงสร้างที่จะมารองรับในการทำงานร่วมกันควรที่จะพัฒนา เพื่อการทำงานในระยะยาวไหมคะ
ผมว่าตัวอย่างของศูนย์คชอเราเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งจะได้เห็นว่าเรามีทางคุณปรเมศวร์ก็เข้ามาเป็นกรรมการด้วยมีภาคเอกชนหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหอการค้าทางภาคเอกชนอื่นๆเข้ามาร่วมนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของการบูรณาการความช่วยเหลือจากทางภาครัฐและภาคเอกชนอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าภาครัฐโดยลำพังเนี่ยทำโดยลำพังไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราให้การสนับสนุนไม่ว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ทำงานในภาคเอกชนมีปัญหาอะไรก็ตามมีอุปสรรคอะไรก็ตามบอกมาทางเรานะครับทางเราเองเนี่ยเราก็มอนิเตอร์
ค่ะ
การขอความช่วยเหลือใน thaiflood ตลอดเวลาเราก็ส่งความช่วยเหลือออกไปตลอดเวลาตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เนี่ยคือการประสานสอดรับกันที่ดี
ค่ะ
แต่ภาพอันหนึ่งที่อยากจะเสริมนิดนึงก็คือในบรรยากาศที่เราเห็นการทำงานอย่างแข่งขันตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีกับผู้ที่ประสบภัยเพราะคนที่ประสบภัยได้เห็นตรงนี้เนี่ยเขาได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้ประสบภัยเพียงลำพังแต่คนทั้งประเทศเนี่ยกำลังอยู่กับเขาแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองหรือภาคอาสาสมัครภาคประชาชนเองที่ร่วมกันตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะศูนย์ประสานการช่วยเหลือเนี่ยพอหมดภัยพิบัติแล้วจะสลายตัวไปไหมคะหรือต้องคงอยู่ต่อ
ครับ คือตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับในระยะนี้อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเราต้องทำหน้าที่ฟื้นฟูต่อนะครับทำการฟื้นฟูให้อย่างน้อยๆชีวิตของผู้ที่ประสบภัยเนี่ยกลับมาชีวิตใกล้เคียงกับเดิมที่สุดนะครับแล้วเราก็หวังว่าอันนี้จะเป็นโมเดลในอนาคตไม่ว่าใครก็ตามมาเป็นรัฐบาลเมื่อเกิดภัยโมเดลนี้เนี่ยใช้เป็นประโยชน์ได้ในอนาคตต่อไป
ค่ะเอาละค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะทั้งจากภาครัฐภาคประชาชนภาคประชาสังคมนะคะที่สะท้อนตรงกันนะคะว่าหลังจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ต้องคงโครงสร้างไว้ต่อไปนะคะเพื่อที่จะทำงานร่วมกันในระยะยาวค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากนะคะ
ขอบคุณครับ
และช่วงนี้นะคะกลับไปที่คุณนาตยากันต่อค่ะ
ค่ะคุณณัฐาคะขอบคุณค่ะคงจะทำให้เห็นนะคะว่าความร่วมมือครั้งนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเท่านั้นค่ะแต่ว่านี่คือแนวคิดสำหรับการจัดการการรับมือภัยพิบัติหรือว่าปัญหาภัยธรรมชาติทั่วทั้งประเทศซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแน่นอนค่ะถึงแม้จะมีความพยายามในการช่วยเหลือกันมากมายอย่างที่เห็นนะคะแต่ว่าก็ยังมีคนที่เดือดร้อนแล้วก็ความช่วยเหลือนั้นเข้าไปไม่ถึงแต่ยังไงก็ตามนะคะสำหรับสถานการณ์ที่หาดใหญ่นั้นน้ำจะลดลงจนกลับสู่ภาวะปกติภายใน3วันนี้ซึ่งถึงตอนนี้ประชาชนก็สามารถที่จะออกมาหาอาหารแล้วก็รับความช่วยเหลือข้างนอกพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีการเก็บกวาดบ้านเรือนค่ะแต่สำหรับพื้นที่รอบๆนะคะโดยเฉพาะที่พัทลุงที่ปัตตานีแล้วก็ยังที่สุราษฎร์ธานีที่ประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งทางแถบอันดามันด้วยนะคะเป็นพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังกันต่อไปค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาค่ะสำหรับวิกฤตน้ำท่วมนะคะที่ถอดบทเรียนกันในเรื่องของการจับมือช่วยเหลือฝ่าวิกฤตกู้ภัยอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวช่วงเวลา 5 ทุ่มนะคะจะกลับมาพบกันที่นี่อีกแล้วก็ดิฉันจะมีความคืบหน้าของสิ่งที่เกิดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงอีกค่ะ